เราจะขอเชื่อมต่อเกี่ยวกับเรื่องของ Happy Workplace ส่วนหนึ่งนะครับที่เรายังขาดหายไปก็คือเรื่องของ Happy Heart หรือจิตใจอันความเป็นที่รักยิ่งนะครับสำคัญยิ่งก็คือเรื่องของ Happy Brain คือความรู้ความคิดจิตใจและก็มันสมองครับตอนนี้เองทำไมถึงอยากจะให้นักบริหารงานบุคคลหรือว่าผู้บริหารต่างๆที่มีความสำคัญได้รู้จักกระบวนการ8ตัวนี้เนื่องจากถ้าหากเมื่อไหร่แล้วแต่เราทำงานแล้วเนี่ยเราไม่มีความสุขนะครับหมายถึงจิตใจเราไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์ตลอดเวลาเนี่ยผมเชื่อทำงานก็คงจะไม่ก่อเกิดสิ่งที่งดงามหรือสวยงามได้เคยเห็นศิลปินไหมครับเคยเห็นศิลปะไหมครับหลายๆคนเนี่ยใช้วิธีการกระบวนการเนี่ยเอาจิตใจลงไปนะครับกับการที่เราจะวาดหรือขีดเขียนหรือผสมเสียงเพลงโดยใช้จิตใจในการดำเนินการในการบรรเลงเขาบอกว่าไม่ต้องรู้ตัวโน้ตนะฮะแต่สามารถเอาใจลงไปนะครับมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะฮะที่เขาทำอาหารเก่งมาก ผมถามว่าเอ๊ะทำไมคุณพี่ทำอาหารได้อร่อยขนาดนี้เธอตอบสั้นฮะแล้วทำหน้าชื่นๆนะครับเธอบอกว่าเอาใจลงไป ใส่ใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำตรงนี้แหละที่ผมถือว่ามีความสำคัญยิ่งในกระบวนการบริหารงานบุคคลแรงงานสัมพันธ์เนี่ยนะครับมีหลายองค์กรนะครับใช้จิตใจบริหารคนนะครับ เมื่อใช้จิตใจบริหารคนปุ๊บคนเหล่านั้นคือบุคลากรที่มีความสำคัญล้ำค่าของสังคมเนี่ยก็จะเอาจิตใจตอบสนองกับฝีมือตอบสนองรวมทั้งคุณภาพของงานด้วย ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่ามีความสำคัญยิ่งสำหรับเรื่องของ Happy Workplace เรานะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับในไหนปีใหม่แล้วในไหนเป็นเรื่องที่งดงามแล้วเนี่ยเอาจิตใจทำงานครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับเราสามารถเสริมสร้างความสุขกับการทำงานทุกวินาทีได้เลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นงานประเภทไหนอย่างไรก็แล้วแต่บางคนเป็นกรรมกรบางคนเป็นผู้บริหารบางคนเป็นข้าราชการแต่เขาเอาใจใส่กับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกับทุกๆคนด้วยนะครับตรงนี้แหละฮะที่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นกุศลยิ่งสำหรับเรื่องของการให้นะครับท่านผู้ชมครับอีกส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญยิ่งในฐานะที่ผมเองเป็นนักการศึกษาด้วยในฐานะที่ผมเองเป็นนักเรียนรู้ด้วยนะฮะการที่เราจะเอาความรู้ความคิดมาเติมเต็มกับเราตลอดเวลาเนี่ยทำตัวเหมือนกับแก้วเปล่าไม่มีน้ำทำตัวเหมือนกับแผ่นซีดีเปล่าๆโล่งๆนะครับแล้วไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะฮะมาบรรจุอยู่ตรงเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยได้รับการเรียนรู้เติมเต็มตลอดเวลานะครับผมจึงอยากจะให้ทุกท่านนะฮะใฝ่หาความรู้ทุกๆเรื่องวันนี้เช่นกันครับเรามาเรียนรู้ระบบอุทยานธรรมชาติมาเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของธรรมชาติมาเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการเสริมสร้าง ความยั่งยืนด้วยการอยู่กับธรรมชาติให้ได้บริเวณนี้เรามายืนอยู่บริเวณของสันเขื่อนนะครับด้านหน้าถัดไปที่ผมชี้เนี่ยนะครับจะเป็นสันเขื่อนสิริกิติ์แล้วก็สะพานนี้เนี่ยสวยงามมากเราเลยต้องขออนุญาตอยากจะเอาภาพเหล่านี้ไปฝากท่านผู้ชมในรายการรวมทั้งต้นไม้ต้นนี้ด้วยผมดูแล้วสวยมากเลยฮะแล้วก็สำคัญยิ่งเราเห็นต้นไม้ต้นนี้คือเป็นต้นงิ้วดอกงิ้วเนี่ยนะครับซึ่งหาดูได้ยากมากเลยในจังหวัดอื่นๆเรามาอุตรดิตถ์ทั้งทีแล้วก็เลยอยากให้ทุกท่านได้ รู้จักอรรถรสนะครับเขาเรียกว่ารู้รสกลิ่นเสียงสีดูด้วยตาตัวเองฟังจากหูจากปากนะครับเราได้พูดอย่างสม่ำเสมองดงามเหล่านี้จะเห็นไหมครับว่าแม้แต่ต้นไม้เนี่ยแม้แต่นกก็ยังมีการบินโผผินนะครับแล้วก็พยายามไปอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ให้เกิดความมั่งคั่งมั่นคงนะครับเหมือนกันครับขณะนี้เรายืนอยู่บนสะพานที่เป็นตัวเชื่อมต่อ ลำน้ำที่จะเป็นสายน้ำที่ไปจากเขื่อนสิริกิติ์เราไปถึงลำน้ำน่านเนี่ยนะครับผมมองว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่เป็นคุณาภกรมากต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติและก็ให้การสนับสนุนสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามอย่างน้อยเรามาเนี่ยนะฮะเราแทบไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเลยเพราะว่ามีผู้สนับสนุนอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเราเดินไปเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นนะครับว่าขนาดนี้ยังอยู่สูงมากเลยนะครับขาผมเกือบสั่นแล้วเหมือนกันนะครับ แรกๆก็เกรงๆอยู่ครับเพราะเมื่อกี้เรายังคุยเรื่องของความรู้ความคิดยังไม่จบเลยนะครับรู้สึกขาสั่นมากเลยสำคัญยิ่งคนที่กำลังถ่ายทำรายการให้เราอยู่ณขณะนี้เองเนี่ยนะครับก็คือบุคคลซึ่งกำลังขาสั่นพอๆกับผมเลยนะครับเราเดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราก็จะแบ่งปันความรู้กันไป เพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คือคำว่า brain ในที่นี้ผมหมายถึงการเรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นศาสตร์ไหนก็แล้วแต่เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีการเรียนรู้โดยไม่รู้จักคำว่าจบสิ้นครับแล้วการที่เราจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดนั้นคือเรียนรู้แล้วนำไปใช้ฝึกปฏิบัตินะครับแล้วให้เกิดความช่ำชองสม่ำเสมอแล้วจะเกิดเป็นความเชี่ยวชาญเมื่อเป็นความเชี่ยวชาญปุ๊บเราเอาความรักลงไปผสมผสานความรู้ความคิดตรงนั้นเขาบอกว่าติดอาวุธทางปัญญาครับสิ่งนี้นะฮะที่ผมถือว่าเป็นเรื่องของคุณูปการสำหรับสังคมยิ่งแล้วการเรียนรู้เหล่านี้จะเกิดองค์ประกอบอย่างแท้จริงได้ก็คือเราจะต้องมีการถ่ายทอดแบ่งปันความรู้สู่สังคมไปด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับทุนมนุษย์ไทยเราที่เรายังขาดกันอยู่ปัจจุบันก็คือเราขาดการวิจัยอย่างสม่ำเสมอ ทำยังไงล่ะครับวันก่อนผมไปที่มหาลัยเจ้าพระยา ต้องเรียนว่าทั้งมหาลัยเจ้าพระยาเนี่ยเป็นองค์กรต้นแบบที่ผมชื่นชม แล้วก็ผมเห็นบุคลากรซึ่งตั้งแต่ดร.จินวิภาตกัดนะครับท่านเป็นอธิการบดีด้วยเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดหลายจังหวัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดแพร่ด้วยเนี่ยนะครับท่านให้ความอนุเคราะห์ผมอย่างดียิ่งเลยนะครับยังไม่พอครับท่านอาจารย์ดารัตน์สิริวิริยกุลวิภาตกัดท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารซึ่งเป็นประธานกลุ่มเครือข่ายวิทยาลัยของ วิทยาลัยนครสวรรค์เลยนะครับให้ความอนุเคราะห์ผมอย่างมากเลยไปดูงานที่โรงน้ำตาลซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบการผลิตน้ำตาลที่ส่งออกทั่วโลกเลยก็คือไทยเอกลักษณ์กลุ่มไทยเอกลักษณ์เนี่ยมีบริษัทในกลุ่มเนี่ยมากกว่า20กว่าบริษัทนะครับวันนั้นเนี่ยคณะนักศึกษาปริญญาเอกที่กรุงเทพมหานครเราไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ไปดูไปแข่งขันกีฬาด้วยซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ระหว่าง2วิทยาเขตนั่นก็คือที่นครสวรรค์กับที่กรุงเทพมหานครท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า มิติในการเชื่อมความสัมพันธ์เราเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนครับก็คือการเราเอาความรู้เข้าไปแลกเปลี่ยนเราได้มิตรภาพเราได้เพื่อนเราได้สังคมนะครับอีกท่านหนึ่งที่ผมลืมไม่ได้เลยคือท่านอาจารย์ สุทินนพเกตเนี่ยนะครับท่านเองก็เป็นครูต้นแบบเป็นบุคคลตัวอย่างที่เราชื่นชมมาโดยตลอดนะครับยังมีท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมเดชด้วยนะครับ อีกหลายท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยนามเนี่ยต้องยอมรับว่ามีความสำคัญยิ่งนะครับสำหรับสังคมสถาบันการศึกษาของเราตระกูลสิริวิยกุลเนี่ยนะครับเป็นตระกูลต้นแบบเป็นตระกูลค้าขายเป็นตระกูลนักธุรกิจนะครับตั้งแต่ท่านประพันธ์นะครับท่านเองท่านเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของกลุ่มโรงน้ำตาลนะครับไทยเอกลักษณ์เนี่ยนะครับก็ให้ความอนุเคราะห์พวกเราอย่างดีมากเลยนะครับต้องขอขอบคุณผ่านรายการโทรทัศน์พวกเราไปด้วยนะครับยังมีท่านอาจารย์สิริลักษณ์ด้วยท่านนี้ไม่ธรรมดาครับท่านได้อวยพรวันปีใหม่กับพวกเราแล้วสำคัญยิ่งคือท่านพูดฉบับง่ายๆสำหรับต้นแบบองค์กรในฐานะความเป็นครูท่านเป็นครูต้นแบบจริงๆครับ ขณะนี้เองท่านใดนะครับที่มีความสนใจที่อยากจะนะครับเรียนต่อศึกษาต่อพัฒนาความรู้ทั้งหลักสูตรปริญญาตรี ปริญญาโทและก็ปริญญาเอกนะครับตอนนี้เองเนี่ยมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาไปเปิดวิทยาคารอยู่ที่ซอยทองหล่อหรืออาคารลิเบอร์ตี้นะครับตรงนั้นเนี่ยเราเปิดหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์นะครับมหาบัณฑิต แล้วก็ยังมีหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตด้วยบริหารการจัดการพัฒนาองค์กรนะครับสองหลักสูตรเนี่ยเป็นหลักสูตรที่มีความสำคัญมากกำลังเปิดรับสมัครนะครับท่านใดมีความสนใจนะครับติดต่อผ่านรายการสถานีมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามผมขอย้ำเบอร์อีกทีนะครับ 087 138 2995 087 138 2995 หรืออีกเบอร์นะครับ 080 623 1680 080 623 1680 เราจะได้เห็นบทเรียนเบ้าหลอมสังคมของมหาเจ้าพระยากับกลุ่มวิทยาลัยในเครือ แล้วอย่าลืมนะครับในกลุ่มมหาเจ้าพระยานั้นเป็นองค์การต้นแบบที่จะพัฒนาบุคลากรในระดับประเทศไทยสู่สากล ยังไม่พอครับ รับประกันได้เลยนะครับว่ามาเรียนที่นี่มีเพื่อนมีความสุขสำคัญได้ความรู้ แล้วยังไม่พอครับ มีงานรองรับแน่นอนครับ ไปพบกันที่มหาลัยเจ้าพระยานะครับ